สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้สนธยาพาเพลินครับจะพาท่านผู้ชมมาพบกับทีมงานตัดอ้อย ของโชครุ่งเรืองเจริญครับโดยใช้รถจอห์น เดียร์ครับ 3520 ครับ ตอนนี้ล้อหน้ามีปัญหาครับกำลังซ่อมอยู่ครับ
ว่าแกว่าไง ความพอดีนะ อย่าไกลนะขาดพูดนี่ มีเฮเนี่ยกด เอาซ้ำเก่าเนี่ย
ตอนนี้ครับทีมงานโชครุ่งเรืองเจริญครับซ่อมเสร็จแล้วครับจะเริ่ม ตัดอีกรอบหนึ่งครับ เริ่มแล้วครับตอนนี้ ทีมงาน โชครุ่งเรืองเจริญครับ เนี่ยอันนี้ล้มเปล่าเนี่ย อันนี้มันจะล้มเนี่ย รอรัดก่อน มาดูครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วครับ จอห์น เดียร์ 3520ครับ ทีมงานโชครุ่งเรืองเจริญครับ นะครับคอนสารยังหนาวไม่หยุดครับ วันนี้หนาวทั้งวันครับไม่มีแดดเลย มาแล้วครับตอนนี้ ดูครับ250รถฮอนด้าครับ ขึ้นผ่าตัดมาแล้วครับเพชรบูรณ์ คันนี้ ทำไม10 ล้อไม่มา
เขาใส่กระเช้าว่ามันจะเต็มแล้วครับเขาไม่ได้มาตัดเหลือแต่ร่องนั้น
อ๋อ ตามรถได้ไหมตามไปตามไป
ขึ้นบนรถจับถ่ายเลย
เคยขึ้นแล้ว เคยขึ้นแล้วเหลือแต่คุณตายังไม่ได้ออก <laughs> มาดูทีมงาน โชครุ่งเรืองเจริญครับ นี่ครับวันนี้จอดเรียงแถวกันครับ อย่างสวยงามครับ นี่พระเอกของเราครับ FX 360 ออกไปแล้วคลิปหนึ่ง วันนี้เขาจะกินเลี้ยงอ่ะเห็นมีเหล้าเต็มกระติกเลยอ่ะเต็มถังเลยอ่ะ
บอกว่าผมซื้อมาไม่เหลือ
<laughs> วันนี้ครับถ่ายทีมงานโชครุ่งเรืองเจริญครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เบิ่งได้ไหมผู้ใดยินอยู่น้ำอ่ะ ไม่